ปมปัญหาเครื่องหมายทางการค้าปังชา วันนี้อธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญาก็ชี้แจงนะคะว่าผู้ประกอบการร้านค้าทั่วไปค่ะสามารถนำคำว่าปังชาไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษนั้นไปใช้ได้ ยกเว้นเครื่องหมายทางการค้านะคะที่ผู้ประกอบการร้านอาหารชื่อดังนั้นได้ยื่นขอจดทะเบียนเอาไว้ค่ะขณะที่เจ้าของร้านปังชาในจังหวัดเชียงรายก็ระบุว่าได้รับการติดต่อจากบริษัทร้านอาหารดังกล่าวเข้ามาแล้วนะคะเพื่อที่จะแสดงความขอโทษค่ะ กรณีผู้ประกอบการร้านอาหารชื่อดังยื่นโนติสเรียกค่าเสียหายผู้ประกอบการร้านอาหารสองร้านที่เชียงรายหนึ่งร้อยสองล้านบาทโดยระบุว่ามีการละเมิดชื่อทางการค้าและก็ยังพบร้านชาที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาก็ได้รับหนังสือโนติสเช่นเดียวกันจากการใช้คำว่าปังชาที่ป้ายไฟของร้านโดยเรียกค่าเสียหาย เจ็ดแสน บาทนั้นวันนี้อธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญาระบุว่ากรมทรัพย์สินทางปัญญาได้รับจดทะเบียนเครื่องหมายทางการค้าให้กับผู้ประกอบการดังกล่าวจริงค่ะซึ่งเป็นการคุ้มครองเครื่องหมายทางการค้าที่เป็นโลโก้เท่านั้นโดยผู้ประกอบการรายอื่นไม่สามารถนำโลโก้ดังกล่าวไปใช้ได้ส่วนคำว่าปังชาไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษผู้ประกอบการรายอื่นสามารถที่จะนำไปใช้ได้ค่ะ
คำว่าภาพเครื่องหมายการค้าเนี่ยคือโลโก้บวกคำว่าปังชา ใครจะหยิบทั้งภาพรวมไปใช้ไม่ได้ แต่ว่าผู้ประกอบการที่ขายเครื่องดื่มต่างๆ ขนมปังสามารถนำคำว่าปังชาไปใช้ได้
ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษหรือว่ายัง
ใช่ ไม่ว่าจะเป็นทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ
ส่วนถ้วยหรือภาชนะที่ใส่ที่ทางร้านได้จดสิทธิบัตรด้านการออกแบบไว้แล้วไม่สามารถจะนำไปใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะกรณีนี้กรมทรัพย์สินทางปัญญาก็ได้ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการดังกล่าวแล้วสำหรับผู้ประกอบการที่ถูกยื่นโนติสหรือว่ามีข้อกังวลกรมทรัพย์สินทางปัญญามีศูนย์ให้คำปรึกษาทรัพย์สินทางปัญญาและมีหน่วยงานไกล่เกลี่ยระงับข้อพิพาททรัพย์สินทางปัญญาซึ่งสามารถที่จะปรึกษาได้ค่ะโดยโทษของผู้ที่เลียนแบบเครื่องหมายการค้ามีโทษจำคุกสองปีปรับไม่เกิน สองแสน บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับกรณีปลอมเครื่องหมายทางการค้าจำคุกไม่เกินสี่ปีหรือไม่เกิน สี่แสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ ขณะที่นายวีรชาติอัยรากาญจนาศักดิ์เจ้าของร้านปังชาน้ำชาเชียงรายเปิดเผยว่าหลังจากที่เป็นกระแสในสังคมออนไลน์และก็มีการออกข่าวตามสื่อต่างๆทางบริษัทร้านอาหารเอกชนที่ส่งหนังสือโนติสมายังร้านนั้นก็ได้มีการติดต่อเข้ามาแล้วค่ะเพื่อที่จะแสดงความขอโทษต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่ว่ายังไม่ได้ติดต่อกลับไปเพราะว่าอยู่ระหว่างการปรึกษาทนายความก่อนค่ะ
เมื่อเมื่อวานหลังจากที่มีกระแสก็ลูกค้าเยอะมากทั้งมาให้กำลังใจทั้งเพื่อนทั้ง ทีมงานต่างๆมาให้กำลังใจกันเยอะแน่นร้านเลยครับเมื่อวานก็รู้สึกดีใจขึ้นมาหลังจากเครียดเครียดมาเป็นเดือนๆเมื่อวานก็ค่อนข้างจะยิ้มออกขึ้นมาครับ
ก็คือลูกค้าถือว่าเยอะขึ้นกว่าปกติ
เยอะขึ้นครับใช่ครับจากจากปกติก็เยอะขึ้นมาสองเท่าสามเท่าครับ
อืม
นายวิริชาติกล่าวด้วยว่าอยากให้เรื่องนี้จบลงโดยเร็วค่ะ เพราะว่ากรณีที่เกิดขึ้นก็ทำให้รู้สึกเครียด ไม่รู้ว่าจะเอาเงินค่าเสียหาย หนึ่งร้อยสอง ล้านบาทมาจากไหน หากยังมีการเรียกร้องค่าเสียหายจริง ก็คงจะล้มละลายทันทีค่ะ ซึ่งก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่าทุกฝ่ายนั้นเข้ามาศึกษาเรื่องนี้ให้เป็นกรณีศึกษา เพื่อเป็นประโยชน์กับร้านค้าอื่นๆ ที่อาจจะมีการฟ้องร้องในลักษณะเดียวกันค่ะ